ส่วนข่าวนี้ค่ะมาแสดงความยินดีกับหนุ่มหล่อของพวกเราคนนี้นะคะ ปาริธ ทิมทองค่ะอายุ ยี่สิบสาม ปีนะคะ วันนี้จะเข้ารับพระราชทานปริญญาบัตรปริญญาตรีคณะวิศวกรรมศาสตร์ สาขาวิศวกรรมไฟฟ้ามหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ค่ะ ใช้เวลาเรียน สี่ ปีครึ่งนะคะบรรยากาศเมื่อช่วงเช้าก็มีเพื่อนพี่น้องในวงการค่ะ
ค่ะ
มาแสดงความยินดีอย่างหนุ่มเจมส์มานะคะ มีน้องพายลินลดาด้วยค่ะ
ค่ะ
แล้วก็มีผู้จัดพี่ปิ่นทีวีซีน ก็ส่งตัวแทนมามอบดอกไม้แสดงความยินดีนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะมีดอกไม้จากผู้บริหารช่อง สาม ค่ะคุณออนอุมาคุณปิ่นกมลมาลีนนท์นะคะ
ครับ
นอกจากนี้ยังมีแฟนคลับค่ะมาร่วมแสดงความยินดีด้วยนะคะ
ค่ะ
ส่วนครอบครัวของหนุ่มปาริธนะคะ มาแสดงความยินดีในวันซ้อมไปแล้ววันนี้เป็นวันรับจริงนะคะ
ค่ะ
ครับ
แล้วก็ปาริธเองตอนนี้ก็มีผลงานที่กำลังถ่ายทำสองเรื่องค่ะ ก็คือสร้อยสบันงาเพราะหลายคนถามนะ แล้วก็เฮลมีคุณผีช่วยด้วยของค่ายทีวีซีนค่ะมีสัมภาษณ์ของคุณปาริธค่ะ
โหเรียนทั้งหมด สี่ ปีกับอีกหนึ่งเทอมครับ ก็ทำงานไปด้วยเรียนไปด้วย ต้อง manage เวลาทุกอย่างเลยครับ ก็ ถ่ายละครเสร็จกลับมาไปอ่านหนังสือ อ่านหนังสือเสร็จไปถ่ายละครต่อวน loop อย่างนี้อยู่ช่วงประมาณปี สาม ปี สี่ ของผมครับ ก็ถือว่าถือว่าหนักและก็ยากพอสมควรครับ แต่ก็สู้มาจนเรียนจบได้แล้วครับ ก็ตอนนี้เรียนจบแล้วก็จะลุยงานในวงการบันเทิงให้เต็มที่ครับ เพราะว่าตอนนี้ก็มีถ่ายละครอยู่ สอง เรื่องครับ เรื่องสร้อยสบันงากับ Help Me คุณผีช่วยด้วยครับ
อืม
อืมน่ารักเนอะวิศวกรหล่อบอกต่อด้วย
นี่ ไม่เจอกันนานเอ่อหล่อขึ้นเยอะเลยนะคะ
โอ้
แสดงความยินดีด้วยนะคะปาริธของเรา
ดีใจด้วยนะครับ
ค่ะอ่ะ
<laughs>